สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยแลนด์สล็อต Channel เนาะวันนี้เรามาอยู่ในหน้าเกม Super Market Spree เนาะก็ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่อยู่นอกกระแสนะ เพื่อนๆก็ไม่ให้ความสำคัญนะ แต่ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่เมื่อก่อนที่มันเข้ามาแรกๆนะ เป็นเกมที่มันแตกดีเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองดูฮะว่ามันยังแตกดีอยู่หรือเปล่าเนาะก็ก่อนจะมารับชมคลิปนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Super Market Spree นะไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนๆนะเราพาทัวร์มาที่ 774 บาท ขอมาลองจิ้มจิ้ม bet 5ดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ลองดูว่ามันมีคำนวณหรือเปล่าเนาะ อ่ะสำหรับเกมนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเนาะ ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีตัวที่เหมือนกัน 8 ตัวเนาะ มันถึงจะคำนวณเนาะ คำนวณจ่ายให้นะเพื่อนๆนะ ก็เกมนี้ถือว่าเวลาคำนวณปุ๊บ มันจะมีตัวคูณเพิ่มให้เนาะ ในลายนอกนะ ก็ถือว่า มีตัวคูณให้ มันก็มีโอกาสแตกนอกได้เหมือนกันนะ ตัวคูณมันก็มีโอกาสถึงจนถึงเท่าไหร่ คูณ 50เลยนะเพื่อนๆนะเราสามารถลองดูกันได้ฮะ มาดูกันว่ามีตัวคูณแบบไหนเนาะ นี่ยังไม่มีตัวคูณให้เห็นเลยเนาะ มีคำนวณมาจริงนะ นี่ตัวคูณมาแล้วครับเพื่อนๆครับ บวกเข้าไปครับ คูณ 4 ผ่านเข้าให้เพื่อน แตกนอกมา 208 บาทครับเพื่อนๆครับ นี่ถือว่าเวลาคำนวณใช่ไหมคำนวณปุ๊บ แล้วมันมี combo แล้วก็มีตัวคูณมาเพิ่มเรื่อยๆนะ 2 4 6 8 อะไรเงี้ย เพิ่มมาเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะคูณให้ฮะ ก็ถือว่า เป็นเกมตอนแรกนะที่แบบเข้ามาแรกๆตัวคูณเข้าเร็ว แล้วก็คำนวณดี combo ดีแล้วก็เขาเรียกอะไร เข้า free spin เร็วเหมือนกันนะ นี่แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ combo มาผ่าเข้าให้เพื่อน มาหมับเข้าให้ คูณ 2 ไป โอ้โห combo เป็นชุดครับเพื่อนๆครับ ยังมาเป็นชุด นี่เราได้คูณ 2 ชัวร์ๆแล้วครับไปครับเพื่อน โอเค 159 บาทฮะ นี่ แบบนี้แหละที่มันโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะ อ่ะ ได้กำไรมาแล้วเราขอลองเพิ่มดูเนาะ มาสัก10หมุนฮะ มาลองดู เกมนี้ก็เป็นเกมไม่ใช่เกมซื้อนะแต่มันมีโอกาสเข้าฟรีได้เหมือนกันนะ เราต้องรอให้ scatter มันเข้ามา3ตัวนะ อ่ะ คูณ5ไป หมับเข้าให้ อ่ะ combo มันยังเบาอยู่นะ แต่คูณมันก็สูงอยู่แหละ อ่ะ ลองดูฮะ นี่ได้คูณ2ชัวร์ๆแล้วครับเพื่อนครับ น่องไก่จริงๆเนี่ยเป็นตัวแพงนะ คูณ โอ้โห มาเพื่อน เป็นชุด โอเค หมับเข้าให้ครับเพื่อนๆครับ121 บาท ได้อยู่มา ถ้างั้นเราขอลองเพิ่ม bet ดูเนาะ มา bet 30ฮะ ลองดูว่ามัน มีโอกาสเข้า scatter หรือเปล่าเนาะ อ่ะ ไหนพอเราขึ้น bet 30ปุ๊บ <laughs> โอ้โหไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ ดอกนี้มาเพื่อน ต่อเนื่องมาสวย ขอตัวคูณมาเพื่อนยังมีเป็นชุด ตัวคูณ โอ้โห แหมถ้า85ถ้าคูณ5คูณอะไรเนาะ โอกาสแตกก็มีสูงครับเพื่อนๆครับ อ่ะ ถือว่าได้อยู่นะ ขออีกสักรอบนะ เราก็ค่อยๆกดไปเนาะ ค่อยๆจิ้ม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 ไป อ่ะ โอเค สวยดอกนี้คูณ2ชัวร์ๆหมับเข้าให้ครับเพื่อนครับ177 บาท นี่แหละเวลาแตกนอกก็ยังมีโอกาสแตกอยู่นะ ได้ตัวแพงๆมาเนาะปุ๊บแล้วก็ได้ตัวคูณมาเพิ่มอีกโอ้โห โบ๊ะบะโบ๊ะบะแน่ๆครับเพื่อนๆนะ อะ มาเราขอลองขึ้น bet ดูแล้วกันเป็น bet 50นะ สัก10หมุนจัดไป มาอีกเพื่อนโอ้โห combo ไม่มีนะแต่มีตัวคูณให้ก็ได้มา60 บาท ลองดูฮะ เฮ้ย สวยขอตัวคูณเพื่อน scatter แม่งก็ลงมา2ตัว น่าจะลงมาให้ครบๆนะ3ตัว เพื่อนๆจะได้เห็นนะว่าเวลาเข้า scatter มันมีโอกาสจ่ายขนาดไหนเนาะ แต่นี่แบบ มีโอกาสเห็นแค่รอบเดียวเองว่า scatter มันลงมา2ตัว ยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่ถึงเลยว่า <laughs> ยังไม่มีโอกาสจะถึงว่า ยังไม่มีโอกาสจะเห็นเนี่ยว่า จะได้เข้าหรือเปล่าเนาะอ่ะมาฮะ bet 30จัดไป30หมุนลองดูกัน ให้มันจบๆไปเพื่อน คูณมาขอ combo โอ้โห ขอ combo เน้นๆได้ป่ะเพื่อนๆเอาสวยขอคูณมาเพื่อน58ถ้าคูณมาโอ้โหเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆครับ bet 30ฮะมีตัวโอกาสคูณถึง50นะมาลองดูกันฮะนี่คูณ8มาแหมคูณ20มาเพื่อนต่อเนื่องมาเพื่อนโอ้โห คูณสูงครับเพื่อนครับแต่แม่งคำนวณยังไม่ดีเนาะอ่ะแต่ก็ได้มา240 บาทดอกแรกเนาะ นี่คูณ5ไปเพื่อนยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ เอาสวยครับดอกนี้มีคูณ6 combo ต่อเนื่องเพื่อน กล้วย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเพื่อนสวย ต่อเนื่องโอ้โหคูณ11ครับเพื่อนๆครับดอกนี้หมับเข้าให้ <laughs> 643 บาทครับเพื่อนๆครับโอเคได้มา921 บาทแล้วฮะยังเหลือ5หมุนเนาะ4หมุนมาดอกนี้มะม่วงอุ้ยองุ่นไอ้เพื่อนแหมมึงดูเป็นไงมะม่วง นึกว่าเกมตลาดน้ำได้ยังไง <laughs> เอาคูณ5หมับเข้าให้ครับเพื่อนๆครับ1,303 บาทแล้วครับมา2หมุนสุดท้าย ยังมีอีกหรือเปล่าฮะ สวยเพื่อน คูณมา combo เป็นชุดครับคูณ5มาโอเคในคูณ5โอ้โห หมับเข้าให้อีกเท่าไหร่232 บาทโอเคได้มา 1,500 แล้วฮะดอกนี้สวยต่อเนื่องมาเพื่อน อย่าสั่นอย่าสั่นสั่นสู้ครับเพื่อนๆครับโอเคน้องไก่คูณ5หมับเข้าให้ <laughs> สวยอยู่โอเคถือว่าเข้าฟรีมาได้มา 1,806 บาทนะหยุดหยุดหยุดเพื่อนหยุดหยุดก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคประมาณนี้ดีกว่าเนาะผมก็ถือว่าเวลาได้กำไรมาแล้วก็ไม่เล่นต่อเนาะก็ได้กำไรก็พอก็เลิกเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบอยู่นอกกระแสจริงๆนะเมื่อก่อนตอนที่เข้ามาแรกๆก็ถือว่ายังเข้าดีกว่านี้นะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาก็เข้าดีนะแต่ก็ไม่ดีเท่าตอนแรกนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาลองเล่นนะก็เข้าไปลองเล่นดูได้นะ ก็มันมีโอกาสแบบแตกนอกได้อยู่แล้วก็เวลาเข้าฟรีก็มีโอกาสโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะอยู่นะอ่ะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะแลนสล็อต Channel ครับเพื่อนๆครับไปละฮะ bye ฮะ